นายกสมาคมกีฬาจังหวัดสงขลาคนใหม่นี้แหละค่ะ ก็ได้มีการแถลงนโยบายการทำงาน
ค่ะ
รับเป็นเจ้าภาพกีฬาแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ นายประสงค์บริรักษ์นะคะ นายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดสงขลาเป็นประธานในการประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ แล้วก็แถลงนโยบายการทำงาน หลังจากที่ได้รับเลือกให้ดำรงตำแหน่งนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดสงขลาค่ะ ต่อจากนายนิพนธ์บุญญามณีนะคะ ที่ได้ขอลาออกจากตำแหน่ง ซึ่งการประชุมวันนี้นะคะ มีวาระที่สำคัญก็คือการเตรียมความพร้อมในการเป็นเจ้าภาพกีฬาแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ของจังหวัดสงขลาค่ะ โดยในส่วนของความพร้อมทางจังหวัดสงขลานะคะ ก็ได้มีการยืนยันความพร้อมในทุกด้านค่ะ โดยเฉพาะสนามกีฬาติลสุรานนท์ ซึ่งใช้เป็นสนามหลักนะคะ ขณะนี้ก็ความคืบหน้าในการก่อสร้างเป็นไปตามแผนที่วางเอาไว้ค่ะ แล้วก็มั่นใจว่าจะแข่งจะเสร็จทันการแข่งขันกีฬาแห่งชาติแน่นอนนะคะ ในช่วงวันที่ ยี่สิบถึงสามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะส่วนความพร้อมของทัพนักกีฬานะคะ
ค่ะ
ก็มีความพร้อมทุกสมาคมโดยจังหวัดสงขลานะคะ ก็ได้ตั้งเป้าหมายในฐานะเจ้าภาพว่าต้องได้เหรียญทองที่ สี่สิบ เหรียญเลยนะคะ แล้วก็มีอันดับที่ติด
ค่ะ
หนึ่งในสิบ ของการแข่งขันปีนี้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ นายกสมาคมกีฬาจังหวัดสงขลาก็ได้มีการแถลงถึงแนวทางการส่งเสริมกีฬาในจังหวัดว่าการมุ่งเน้นส่งเสริมกีฬานะคะ ไปสู่กลุ่มเยาวชนในระดับอำเภอมากยิ่งขึ้นนะคะ รวมทั้งได้มีการกำชับให้ชมรมกีฬาในสังกัดทุกชมรมมีความกระตือรือร้นในการทำงาน แล้วก็เพื่อให้ผลงานออกมาดี ย้ำว่าหากชมรมใดนะคะ ไม่มีการพัฒนาก็จะมีการพิจารณาเปลี่ยนนะคะ ผู้บริหารชมรมกีฬานั้นๆด้วยค่ะ